สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เพลิร์นจะมาเล่าประสบการณ์การจัดฟันของเพลิร์นนะคะ ซึ่งเพลิร์นจัดฟันมาจะครบปีหนึ่งแล้วอีกหนึ่งเดือนนะคะ เริ่มแรกก่อนเลยนะคะ เพลิร์นไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิกนะคะอ๋อต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละคลินิกก็จะแตกต่างกันไปเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ซึ่งเพลิร์นไปปรึกษาเริ่มแรกเลยก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอว่าอ่า มีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็คุณหมอก็จะแนะนำว่าเรามีปัญหาอะไรยังไงบ้าง ก็คือเพอมีปัญหาก็คือเป็นคนฟันสบลึกแล้วก็ฟันจะห่างนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะแนะนำเราแล้วก็ถ้าเราตกลงโอเคนะคะ วันนั้นก็จะเริ่มเคลียร์ช่องปากเลยค่ะ ซึ่งเคลียร์ช่องปากก็จะแล้วแต่ละบุคคลว่าได้เคลียร์ช่องปากน้อยมากยังไงค่าใช้จ่ายก็จะแล้วแต่ละบุคคลนะคะ ของเพลิร์นนะคะก็เคลียร์ช่องปาก วันนั้นเลยก็คืออุดฟันไปสี่ซี่แล้วก็ขูดหินปูนนะคะ พอเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วนะคะ ของเพลิร์นก็คุณหมอก็จะนัดมาอีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือเพลิร์นได้ติดเครื่องมือด้านล่างก่อนนะคะ ก็คือติดเหล็กจัดฟันนั่นเองค่ะ แล้วก็คุณหมอก็จะนัดมาอีกหนึ่งเดือนมาติดเครื่องมือด้านบนนะคะ แล้วก็ต่อต่อไปคุณหมอก็จะนัดทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ มาเพื่อมาเปลี่ยนยางนะคะ แล้วก็เพลิร์นได้ถอนฟันไปสองซี่นะคะ ก็คือด้านล่างกับด้านบน แล้วก็มียกไบต์ไบต์คืออะไรไบต์ก็คือตัวยก เพื่อไม่ให้ฟันมันสบกับด้านล่างนะคะ เพราะว่าป้องกันเหล็กหลุดแต่จะให้ดูนะคะ นี่ก็คือไบต์จะเป็นสีราคานะคะ ก็คือไบต์นะคะ เธอได้ยกไปสองตัวก็คือสองข้างก็คือราคาห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ได้ใส่สกรูนะคะสองตัว ซึ่งสกรูก็คือราคาแรงมาก <laughs> ก็สกรูก็จะแล้วแต่ละคลินิก ซึ่งคลินิกของเพื่อนนะคะก็คือตัวละ สี่พัน ค่ะ จะมาเล่าตอนใส่สกรูฟัน เออตอนตอนแรกที่คุณหมอว่าเพื่อนจะได้ใส่สกรูฟันสองตัวใช่ไหมคะ ก็คือกลัวมากกังวลกลับห้องไปก็คือไป search Google นะดูว่าอะใส่สกรูฟันเจ็บไหมเป็นยังไงเข้า YouTube ไปดูคลิปการทำใส่สกรูฟันคือกลัวแล้วก็กังวลค่ะ ก็นั่นแหละก็คือก็ต้องใส่ <laughs> พอถึงวันที่คุณหมอนัดก็เข้าไปคลินิกใช่ไหมคะ คุณหมอก็ฉีดจะฉีดยาชาก่อนนะคะ ก็คือตอนตอนที่คุณหมอใส่ไปอะค่ะ คือเพิ่นไม่รู้สึกว่าคุณหมอใส่ไปเลย แต่ว่ามันรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรหมุนหมุนหมุนเข้าไปนะคะ ส่วนตัวเพิ่นรู้สึกว่าตอนใส่สกรูฟันคือไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ฉีดยาชาเจ็บกว่านะคะ ก็คือใส่ไม่ถึงนาทีก็เสร็จนะคะ แต่ว่าก็มันจะรู้สึกว่ามีอะไรหมุนๆเข้าไปในอ่างเหงือกเราอะค่ะสำหรับใครที่จัดฟันอยู่แล้วจะได้ใส่สกรูฟันนะคะ เพลิร์นบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ไม่เจ็บอย่างที่เราคิดแน่นอนเรา กลัวไปก่อนเองนะคะ ซึ่งเพลิร์นก็ใส่ตัวแรกไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็จะห่างกันน่าจะสอง สองเดือนนะคะ คุณหมอก็นัดมาใส่ตัวที่สอง ตัวที่สองก็ชิลๆนะคะ ฉีดยาชาแล้วก็ใส่ก็ก็คือไม่เจ็บเลยนะคะ ตอนใส่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณหมอใส่เข้าไปแค่จะรู้สึกว่ามันหมุนมีอะไรหมุนหมุนเข้าไปในเหงือกเรา ก็นั่นแหละค่ะประสบการณ์ก็คิดแล้วก็ฮาดีคือกลัวก่อน พอใส่สกรูฟันก็หมอก็จะมาให้ในคำแนะนำต่างๆ การดูแลสกรูฟันก็คือให้ดูแลเหมือนเราแปรงฟันทั่วทั่วไปก็คืออย่าแปรงแรงแปรงอ่าวนๆรอบตัวสกรูนะคะ เพราะว่ามัน ตัวนิดเดียวกลัวมันหลุดด้วยก็คือให้แปรงเบาๆ
อยากจะให้ดูตัวสกรูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้อันนี้จะเป็นตัวที่สอง อันนี้จะเป็นตัวแรก ซึ่งตัวแรกคุณหมอได้ ใส่เชนดึงฟันแล้วนะคะ ตัวที่สองยังไม่ได้ใส่ค่ะ
ตอนใส่สกรูฟันก็คือใส่เสร็จก็ไม่มีการเจ็บไม่มีอะไรเลยนะคะ ยาชาหมดฤทธิ์ก็ไม่เจ็บไม่อะไร แล้วก็ก็จะมีปัญหาตอนยกใบยกใบแรกๆค่ะ ก็คือยังไม่ชินใช่ไหมคะ มันจะแบบ เวลาเราเคี้ยวอาหารมันเหมือนมันเคี้ยวไม่ไม่ได้ไม่ละเอียดเหมือนอะไรสักอย่าง ตอนแรกๆก็ยังไม่ชินกินอะไรก็แบบไม่ค่อยอร่อยเพราะว่ามันมันติดใบใช่ไหมคะมันเพราะว่ามันติดใบแล้วคือเราเคี้ยวมันก็เหมือนเราเคี้ยวไม่ละเอียดมันก็กินอาหารไม่ค่อยอร่อย แต่พอใส่ใบนานๆไปเรื่อยๆมันก็เกิดการชินมันก็เหมือนเรากินอาหารได้ปกติอะค่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งเลยที่กินแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เลยแบบมันไม่เหมือนตอนก่อนจัดฟันเลยก็คือ ชานมไข่มุกนะคะ ซึ่งไข่มุกเราก็คือเป็นคนที่ชอบกินไข่มุกใช่ไหมคะพอสั่งชานมไข่มุกแล้วก็ไม่ได้สั่งไข่มุกมาคือมัน มันไม่ได้อะ <laughs> ก็คือแบบตอนนี้ก็ยังเคี้ยวไข่มุกแบบไม่ละเอียดนะคะ ปกติก็คือสั่งชานมก็จะมีไข่มุกเดี๋ยวนี้คือสั่งชานมไม่ใส่ไข่มุก คือมันเคี้ยวแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆมันแบบไม่ละเอียดมันว่าเราเคี้ยวแต่มันก็ยังเป็นก้อนไข่มุกแต่ก็เลยก็เลยกลัวแบบกลัวอาหารไม่ย่อยอะไรก็เลยตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้กินชานมไข่มุกแล้วนะคะทุกคนใครจะจัดฟันแล้วได้ใส่ใบคิดดีๆก่อนนะคะ ส่วนคำถามที่ว่าจัดฟันมาแล้วหน้าเปลี่ยนไหมจมูกโด่งขึ้นหรือเปล่าโดยส่วนตัวเพลินเพลินคิดว่าการจัดฟันมันก็ไม่ได้ทำให้โครงหน้าเราเปลี่ยนอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ก็อาจจะแล้วแต่เราตัวบุคคลว่า บางคนก็อาจจะได้ถอนฟันเยอะได้ถอนฟันแล้วก็มันก็จะมีส่วนที่ให้แบบดึงฟันใช่ไหมคะมันก็จะให้โครงสร้างหน้าเราเปลี่ยนแต่สำหรับเพลินก็คือเพลินคิดว่าโครงหน้าเพลินไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าส่วนจมูกโด่งขึ้นไหมอันนี้ก็เพลินโดยส่วนตัวเพลินคิดว่าจมูกเพลินโด่งขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> อาจจะเป็นพอเราถอนฟันไปสองซี่แล้วก็ได้ดึงฟันแบบมันจะให้สัน แบบฟันเรายุบเข้าไปมันโครงหน้ามันก็อาจจะเปลี่ยนบ้างนิดนึงแล้วก็จมูกมันก็อาจจะโด่งขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะทุกคนอ๋อลืมบอกไปเลยค่ะเพลินได้ ผ่าฟันคุดด้วยนะคะซี่หนึ่งแล้วก็จะผ่าด้านซ้ายนะคะ อีกด้านหนึ่งคือด้านขวาคือยังไม่มีอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ผ่าคุณหมอยังไม่ให้ผ่านะคะ แล้วก็ผ่าฟันฝังอีกซี่หนึ่งก็คือฟันฝังก็คือฟันที่มันฝังอยู่ในเหงือกมันมันไม่ลงมาค่ะ ก็คืออยากจะบอกว่าตอนผ่าก็คือโอ้โหทรมานมากทุกคน กินข้าวต้มไปสองเดือนอะคือผ่าผ่าฟันคุดไปซี่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอก็นัดมาตัดไหม แล้วก็ผ่าฟันฝังต่อเลย ก็คือตอนนั้นก็คือยังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็คือแบบ <laughs> กินข้าวต้มไปสองเดือนน้ำหนักลดเลยอะทุกคน อาจจะให้ดูใบเสร็จของเรานะคะ ก็คือเราเป็นคนที่ชอบเก็บใบเสร็จไว้ทุกเดือนไว้ทุกใบเลย อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จตั้งแต่ที่เริ่มจัดฟันมานะคะ นี่เยอะมากอะทุกคน ของเพลิร์นก็คือเปลี่ยนยางเดือนละพันห้านะคะทุกคน แล้วก็เอออีกอย่างปัญหาของคนจัดฟันก็คือ ไม่รู้จะใส่สีอะไรอะ <laughs> เป็นกันไหมอะเพลิร์นเป็นแบบไปแล้วก็ไปเลือกวันเดือนนี้คิดว่าจะใส่สีอะไรดี เป็นปัญหาโลกแตกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนจัดฟัน <laughs> เพลิร์นก็คิดว่าคนอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนเพลิร์นนะคะทุกคน แล้วก็เดือนนี้ก็ไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนยางที่คลินิกนะคะ เพราะว่า คุณหมอก็โทรมาเลื่อนนั้นแล้ว เพราะว่าสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็คือ เนาะโควิดนะ คือแบบทำอะไรก็แบบยุ่งยากไปหมดเลย เลื่อนฝึกงานเลื่อนอะไรทุกอย่าง ก็หวังว่าสถานการณ์โควิดของประเทศเรานะคะ ก็จะดีขึ้นเร็วนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ และเจอกันคลิปหน้าเราจะทำอะไรฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน